กลุ่มเด็กและเยาวชนถือเป็นวาระแห่งชาติ และในโอกาสที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในวันนี้ ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่าน ที่เป็นตัวแทนของประชาชนภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ได้มาร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ได้กล่าวตามกับผมนะครับ โดยท่าน เอ่ยชื่อของท่านเองนะครับ กระผม
ข้าพเจ้า
นายพันเทพเสาวโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เจ้านางสาวพรสิริดล
ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า
ขอประกาศเจตนารมณ์
พวกเราคนอีสาน
พวกเราคนอีสาน
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
โดยมีแนวทางดังนี้
โดยมีแนวทางดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
พวกเราจะร่วมมือกัน
พวกเราจะร่วมมือกัน
รณรงค์ป้องกัน
รณรงค์ป้องกัน
ประชาชนภาคอีสานทุกคน
ประชาชนภาคอีสานทุกคน
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
ให้ปลอดพ้น
ให้ปลอดพ้น
จากการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบ
จากการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบ
สอง
สอง
พวกเราจะร่วมกัน
พวกเราจะร่วมกัน
สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย
สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย
โดยเฉพาะในโรงเรียน
โดยเฉพาะในโรงเรียน
และสถานศึกษาทุกระดับ
และสถานศึกษาทุกระดับ
เพื่อป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า
เพื่อป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า
และผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกชนิด
และผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกชนิด
ของเด็กและเยาวชนภาคอีสาน
ของเด็กและเยาวชนภาคอีสาน
โดยการบังคับใช้กฎหมาย
โดยการบังคับใช้กฎหมาย
การห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า
การห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
สาม
สาม
พวกเราจะร่วมกัน
พวกเราจะร่วมกัน
สื่อสารข้อมูล
สื่อสารข้อมูล
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
ให้กับประชาชนภาคอีสาน
ให้กับประชาชนภาคอีสาน
ได้รับรู้ถึงอันตราย
ได้รับรู้ถึงอันตราย
ของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า
ของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า
และรู้เท่าทันกลยุทธ์
และรู้เท่าทันกลยุทธ์
ของอุตสาหกรรมยาสูบ
ของอุตสาหกรรมยาสูบ
สี่
สี่
พวกเราจะร่วมกัน
พวกเราจะร่วมกัน
สร้างกลไกขับเคลื่อนงาน
สร้างกลไกขับเคลื่อนงาน
ของทุกภาคส่วน
ของทุกภาคส่วน
ทั้งภาครัฐ
ทั้งภาครัฐ
ภาคเอกชน
ภาคเอกชน
ภาคประชาสังคม
ภาคประชาสังคม
ให้เกิดการเชื่อมประสาน
ให้เกิดการเชื่อมประสาน
การทำงานในเรื่องนี้
การทำงานในเรื่องนี้
อย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่อง
อย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่อง
ห้า
ห้า
พวกเราจะดำเนินการ
พวกเราจะดำเนินการ
ป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า
ป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้า
ให้เป็นวาระแห่งชาติ
ให้เป็นวาระแห่งชาติ
และประกาศเจตจำนงที่ชัดเจน
และประกาศเจตจำนงที่ชัดเจน
ในการสนับสนุนให้รัฐบาล
ในการสนับสนุนให้รัฐบาล
คงนโยบายและมาตรการ
คงนโยบายและมาตรการ
ในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า
ในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้า
ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
พวกเราคนอีสาน
พวกเราคนอีสาน
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ขอบคุณครับ